نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกถึง จุดเริ่มต้นของความเสื่อม ของคนที่ <coughs> มีศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันมีจุดเริ่มต้นที่ผมว่า ไอ้จุดเริ่มต้นของความเสื่อมของคนที่มีศาสนาตรงนั้นน่ะ ปัจจุบันนี้ดาดดื่นเลยในสังคมของบ้านเรา คนที่มีศาสนาครบถ้วนสมบูรณ์ <coughs> แล้วก็ เป็นบุคคลหนึ่งที่มีความเคร่งครัด ในสมัยพวกบันิอิสราเอลก็ มีบุคคลที่ถูกทดสอบให้เผชิญกับจุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อมของศาสนาที่ตัวเขา และในที่สุด เขาเองไม่สนใจปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่จากจุดเริ่มต้นตรงนั้น และมันก็ทำให้ศาสนาของเขานั้น ต้องมีมลทิน และในที่สุด คนคนนั้นเนี่ย บางประวัติศาสตร์ชี้ชัดว่าเขาตายในสภาพที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอียาซุบิลลาห์ เรามาดูจุดเริ่มต้นนะ ว่า จุดเริ่มต้นที่ท่านนบีได้พูดถึงความเสื่อมของศาสนาคือศาสนานั้นไม่ได้เสื่อมหรอก แต่ว่าศาสนาที่ตัวของคนคนหนึ่งเนี่ยที่มันจะบกพร่องลงแล้วก็เสื่อมลงแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรและก็มันมีจุดเริ่มต้นจากที่ใด ท่านนบีได้เล่าให้เราฟังถึงพวกบันิอิสราเอล แต่ว่าจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยคล้ายกับว่าท่านนบีต้องการบอกนะครับว่าในยุคท้ายๆของพวกเราเนี่ย ยุคท้ายๆที่คนก็จะมีจุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อมของศาสนาที่เขามีอยู่ เขามีจุดเริ่มต้นอย่างไรพี่น้อง ดูนะ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอัวละมาดะคอลันนักซ์ อะลาบะนีอิสรออีล อันนะฮูกานะรจุล ยัลกัรรจุล ฟะยะกูลุยาฮาซาอิตตะกิลลาห์ วะดะมาศนะตะ วะดะมาตัสนะฟะอินนะฮูลายะฮิลลุละกะ ท่านนบีบอกว่าสิ่งแรก ที่จะเกิดความเสื่อม ในตัวของคนที่มีศาสนา นะครับเราพูดถึงตัวของคนที่มีศาสนาดีกว่า ถ้าจะไปพูดถึงความเสื่อมของศาสนาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่น้องไปเข้าใจอีกด้านหนึ่งว่าเอ๊ะศาสนาเสื่อมด้วยเหรอศาสนาไม่มีเสื่อม หลักการของอิสลามเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ไม่มีเสื่อม แต่คนมีศาสนาที่สมบูรณ์แล้วเริ่มเสื่อมเพราะอะไรดูนะครับ ท่านนบีบอกว่าจุดแรก แห่งความเสื่อมของคนที่มีศาสนาในหมู่ของพวกบันิอิสรออีลนั้นก็คือ ชายคนหนึ่ง ที่มีความเคร่งครัดเรื่องศาสนา แล้วก็มาเจอชายอีกคนหนึ่ง ที่ไม่มีความเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยทำชั่ว ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ทรยศต่ออัลลอฮ์ คือเขาเห็นว่าเพื่อนเขาคนหนึ่งเนี่ยทำชั่วเขาเป็นคนมีศาสนา เขาก็บอกว่ายาฮาดาอิตตะกิลลา นี่ท่าน ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถอะ สิ่งที่ท่านทำเนี่ยลายะฮิลลุละกะ มันไม่ได้ เป็นสิ่งที่อนุมัติในศาสนาของอัลลอฮ์เลิกทำเถอะ สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันฮาราม สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไม่เป็นที่อนุมัติสำหรับท่านเลิกทำเถอะไอ้เรื่องที่ท่านกำลังทำเนี่ย อันนี้จุดเนี้ยนะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่มันจะเสื่อมลงตรงไหนล่ะคนมีศาสนาเสื่อมลงตรงนี้ ซุมมายัลกอฮุมินัลกัด วันต่อมาก็ชายที่มีความเคร่งครัดเรื่องศาสนากับคนที่ไม่ได้เคร่งครัดฝ่าฝืนอัลลอฮ์มาเจอกันอีกคนเดิมเลย เจอกันครั้งก่อนนี้ชายที่เคร่งครัดในศาสนาก็เตือน บอกท่าน ท่านยำเกรงอัลลอฮ์นะอันนี้ไม่ฮาลาลสำหรับท่านนะไม่อนุมัติสำหรับท่านนะ หลังจากนั้นก็จากกันไปวันต่อมาชายสองคนนี้ก็มาเจอกันอีก วะฮุวะอะลาฮาลิฮีชายคนที่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ยังคงฝ่าฝืนยังทำชั่วยังทำในสิ่งที่ ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรเกิดขึ้น เตือนไปแล้วบอกไปแล้วคนที่มีความเคร่งครัดในจุดแรกทำถูกต้องเลยพี่น้องทำถูกต้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไอ้ชายคนที่ถูกเตือนเนี่ยที่ทำชั่วก็ยังคงทำชั่วเหมือนเดิม มาเจอกันครั้งที่สองนี้ฟาลายัมนะฮูซาลิก อายะกูนะอากีละฮู วะชะรีบะฮูอายะกูนะอากีลุฮูวะชะรีบุฮูวะกออีดูฮู ไม่ได้เตือนเลยมาเจอครั้งที่สองนี้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ เพื่อนของเขาเนี่ยยังทรยศต่ออัลลอฮ์ยังฝ่าฝืนยังกินเหล้ายังทำอะไรต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยนะ สองคนเนี่ย คนมีศาสนาที่เคร่งครัด กับคนที่ไม่มีศาสนาสองคนนี้ก็นั่งคุยกัน นั่งกินอาหารด้วยกันนั่งดื่มเครื่องดื่มด้วยกันนั่งพูดคุยกันเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเตือนเนี่ยไม่ต้องเตือนอีกแล้วนั่งกินกันสนิทสนมกันคบหาสมาคมเหมือนกัน ฟะลัมมาฟะอาลูซาลิกะ เมื่อเขา ไม่ได้มีจิตใจที่จะเตือนอีกต่อไป ไม่สนใจในคำตักเตือน ไม่สนใจที่จะเตือนเพื่อนของเขาอีกต่อไป เพื่อนของเขาที่ทำชั่วที่ทรยศที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อไม่สนใจที่จะเตือน เพื่อนของเขาที่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีกต่อไปก็ ดอรบัลลอฮุกุลูบะบะฎิฮิมบิบะดิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทับตาบนจิตใจของเขา ไอ้คนชั่วก็ยังทำชั่วอยู่อย่างเดิม ไอ้คนที่ไม่ทำชั่วก็ไม่เตือนเหมือนเดิมและไปนั่งกินกับเขาไปนั่งดื่มกับเขาไปนั่งสนทนากับพวกเขาเหมือนกับว่า คนเหล่านั้นไม่ได้ทำผิดอะไรก็คบหาสมาคมกันอย่างสนิทสนมไม่มีการเตือนไม่มีการให้ข้อคิดไม่มีการห้ามปรามอีกต่อไป จุดเสื่อมของคนที่มีศาสนาเกิดขึ้นตรงนี้เอง ในสมัยพวกบันิอิสราเอล เมื่อจุดเสื่อมตรงนี้มันเกิดขึ้น คนเหล่านั้นถูกสาปแช่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในสมัยบันิอิสราเอลยุคหนึ่ง ตามการวอนขอของท่านนบีดาวูดท่านนบีอีซา ซาลิกะบิมาอัศวะกานูยะตะดูนอันเนื่องมาจากคนเหล่านั้นฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ละเมิดต่อศาสนาของอัลลอฮ์กานูลายะตะนาเฮานะอันมุงกะรินฟาลู คนเหล่านั้นไม่ได้เคยห้ามปรามกันอีกต่อไป ห้ามตอนแรกๆเหมือนกันหลังจากนั้นพอห้ามแล้วเห็นว่าไม่มีผล อย่าคิดอย่างนี้เด็ดขาดนะ ห้ามปรามชี้นำโน้มน้าวให้เขาเนี่ยทิ้งความชั่วแล้วก็หันมุ่งหน้ามาสู่ความดีเนี่ยอย่านึกว่าไม่มีผลนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญคนเตือนทุกครั้ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานให้ความเมตตาให้ความจำเริญแก่ผู้ที่ทำหน้าที่เตือนคนอื่นทุกครั้ง แม้ว่าเตือนครั้งนั้นอาจจะไม่เกิดผลดีอะไรเลยกับคนที่ถูกเตือนก็ตาม คนถูกเตือนไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ตามแต่เราไม่บกพร่องในหน้าที่ เราต้องเตือนเราต้องบอกเราต้องให้ข้อคิดสร้างความเข้าใจโน้มน้าวเชิญชวนทุกอย่างทำเรื่อยไปถ้าหยุดทำเมื่อไหร่เรากับเขาอยู่ในสถานะเดียวกันประหนึ่งว่าเราเนี่ยไม่เตือนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นการยอมรับความผิดที่ถูกปฏิบัติในพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละจุดเสื่อมของศาสนามันก็จะอยู่ตรงนี้ จุดเสื่อมของคนที่เคร่งครัดมันก็จะอยู่ตรงนี้ ท่านพี่น้องครับ ก็หันกลับมาดูในสังคมของเรา ในสังคมของเราเนี่ยพี่น้องครับ มีจำนวนมากเหลือเกินสำหรับบุคคลที่เคร่งครัดในศาสนา ไม่สนใจที่จะเตือนคนอื่นเลย ไม่ได้เหลียวแลที่จะเตือนคนอื่นเลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะเตือนคนอื่นเลย หรือตัวเองไม่มีความสามารถ ก็ไม่ได้มีกำลังในการที่จะสนับสนุนคนที่เตือนบุคคลที่ทำชั่วในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีจิตใจเลย ช่วยเหลือสิครับพี่น้อง เนี่ยสมมุติว่า <coughs> White Channel ทุกครั้ง White Channel เนี่ยทุกครั้ง ในการที่จะได้ ระดมทุนทรัพย์เพื่อจะเป็นปัจจัยในการที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ ตักเตือนให้ข้อคิดให้ความเข้าใจให้ความรู้นี่คือการทำหน้าที่ร่วมกันพี่น้อง ไอ้การทำหน้าที่ร่วมกันตรงนี้แหละ ถือว่าใครที่มีส่วนร่วมในการบริจาคคนคนนั้นก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการตักเตือนสังคมที่กำลังทำชั่วอยู่ในขณะนี้ ตนเองเตือนไม่ได้ก็ไม่เคยที่จะสนับสนุนปัจจัยอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยให้กำลังใจอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่กันและกันเลยคนคนนี้บกพร่องในหน้าที่แห่งจุดเริ่มต้นของความเสื่อมของคนที่มีศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สังคมของเราในเวลานี้เริ่มขยับตัวดีขึ้นแล้วพี่น้องเพราะอะไร นั่งรวมตัวกันขอบริจาคกันคราใดก็ตามแต่พี่น้องโทรกันมาไม่ได้หยุดสาย สายไม่ได้ว่างเว้นเลยอัลฮัมดุลิลละห์ การทำหน้าที่ร่วมกันตรงนี้แหละในการให้ความรู้ในการตักเตือนในการให้ข้อคิด ในการที่จะให้ความเข้าใจกับคนในสังคมนั่นคือการทำหน้าที่ไม่ให้จุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อมของคนมีศาสนามันเกิดขึ้น เหมือนดังเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพวกบันีอิสราเอล พอจุดเสื่อมมันเกิดขึ้น หลังจากนั้นไอ้ความเสื่อมต่างๆก็มา ต่อไปนี้ศาสนาของอัลลอฮ์ก็จะไม่มีค่าอีกต่อไปก็ผู้รู้น่ะ ผู้ที่มีความเคร่งครัดในศาสนาน่ะดันไปนั่งสม อะไรเขาเรียกว่าสมหัวกันกับคนที่ทำชั่ว ไม่มีการตักเตือนอีกต่อไป ถ้าคนที่ มีความเคร่งครัดในศาสนายังทำหน้าที่เตือนทุกครั้งเลยนะพี่น้อง ไอ้คนชั่วไม่ให้มานั่งหรอก ใช่ไหม คนชั่วไม่ให้มานั่งหรอกเตือนทุกครั้งเราเตือน เพราะนั้นไอ้คนที่มีความดีมีความเคร่งครัดกับคนชั่วคนเลวเนี่ยจะมานั่งสนิทสนมกันกินอาหารด้วยกันพูดคุยกันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยย่อมไม่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นในช่วงแรกๆที่เขาเข้าไปทำหน้าที่ตักเตือนหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเห็นว่าคนคนนี้ไม่ถอยห่างออกจากความชั่ว แล้วยังคงคบสนิท ยังอยู่กับเขายังนั่งกินกับเขายังนั่งสวนเสเฮฮากับเขาเหมือนกับว่ามันไม่มีความชั่วอะไรเกิดขึ้นเลยนั่นแหละ ไอ้การเข้าไปจุดนั้นเนี่ยนั่นคือการยอมรับความชั่วให้ถูกปฏิบัติณคนที่เราเตือนเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ ควรอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องรักษา ให้การมีศาสนาที่ตัวเรา เป็นคนมีศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้พบกับความเสื่อม คนมีศาสนาของอัลลอฮ์คนคนนั้นจะเสื่อมเริ่มต้นของความเสื่อมก็คือไม่ห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วไม่กำชับกันในสิ่งที่เป็นความดีนี่คือจุดสำคัญมากเหลือเกินสังคมของเราณเวลานี้ดาดดื่นและพี่น้อง บุคคลที่อยู่ในประเภทนี้ก็คือ ไม่ได้ มีส่วนร่วมไม่ได้ทำหน้าที่ในการ ชักชวนคนอื่นไปสู่คุณงามความดี ห้ามปรามคนอื่นไม่ให้ทำความชั่ว นั่นแหละ ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะจุดเสื่อมของคนมันจะอยู่ตรงนี้ คนเคร่งครัดในศาสนาของอัลลอฮ์จุดเสื่อมของเขาที่จะได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ที่จะได้รับละนัดการสาปแช่งของอัลลอฮ์มันอยู่ที่จุดนี้เอง พอนานวันเข้านานวันเข้านานวันเข้าไอ้ความชั่วที่ไม่ได้ถูกกำจัดความชั่วที่ไม่ได้ถูก เตือนให้ละทิ้งความชั่วที่ปฏิบัติและไม่มีใครต่อต้านไม่มีใครห้ามปรามเลยมันก็จะเบ่งบานขึ้น อาซาบของอัลลอฮ์มาปั๊บถามว่าคนดีโดนด้วยไหมคนดีมันก็โดนด้วยโทษฐานเป็นไรล่ะก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตักเตือนไม่ได้ทำหน้าที่ห้ามปราม ดังนั้นมาทำงานร่วมกันเถอะครับพี่น้อง ชีวิตของเราเนี่ยอยู่อีกไม่นานแล้วมาทำงานร่วมกัน แต่ละเดือนเสียสละกันซะ คนละ100คนละ500คนละ 1,000 เสียสละเพื่อที่จะ รักษา ไม่ตัวของเราที่มีความเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยต้องพบกับจุดเริ่มต้นของความเสื่อมและในที่สุดเราก็จะเสื่อมเรื่อยไป เมื่อความเสื่อมมันเข้ามาแล้วแน่นอนอย่างยิ่งความเสียหาย ความวิบัติมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับพี่น้องครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.